พนักงาน 6 คน ผลิตรถ 2 คัน ใช้เวลา 10 วัน ถ้าพนักงาน 5 คน ผลิตรถ 3 คัน จะใช้เวลาทั้งหมดกี่วันก10ข12ค15ง18 ข้อสอบราชการภาคก มีวิธีคิดดังนี้ จากสูตรจำนวนคน 1 คูณวัน 1 หารงาน 1 เท่ากับจำนวนคน 2 คูณวัน 2 หารงาน 2 จากโจทย์ พนักงาน 6 คนผลิตรถ 2 คันใช้เวลา 10 วัน แทนค่าจะได้ 6 คูณ 10 หาร 2 จากโจทย์ ถ้าพนักงาน 5 คนผลิตรถ 3 คัน จะใช้เวลาทั้งหมดกี่วัน แทนค่าเท่ากับ 5 คูณวัน 2 หาร 3 6 ตัดกับ 2 ได้ 3 กับ 1 จะได้สมการ 30 เท่ากับ เศษ 5 ส่วน 3 คูณวัน 2 แก้สมการ โดยการนำเศษ 3 ส่วน 5 มาคูณทั้งสองข้างของสมการ เศษ 5 ส่วน 3 คูณกับเศษ 3 ส่วน 5 ตัดกันมีค่าเท่ากับ 1 30 กับ 5 ตัดกัน ได้ 6 กับ 1 6 คูณเศษ 3 ส่วน 1 มีค่าคือ 18 18 เท่ากับวัน 2 หรือวัน 2 เท่ากับ 18 จะใช้เวลาทั้งหมด 18 วัน